สวัสดีค่ะ อ่าโอเค คนที่มาข้างหลังนั่งด้านหลังให้เรียบร้อยเลยค่ะ โอเค วันนี้นะคะเราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ ผลงานของบุคคลสำคัญในการสร้างสรรค์ชาติไทย แต่ว่าในคาบนี้เนี่ยจะขึ้นในส่วนของพระมหากษัตริย์ก่อนนะคะ ครูจะมีเป็นคำใบ้ที่เป็นผลงานของพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ ให้เราร่วมกันวิเคราะห์ดูว่าไอ้ตัวคำใบ้นี้หรือผลงานที่อยู่ในการ์ดแผ่นนี้เนี่ยคือผลงานของพระมหากษัตริย์พระองค์ไหนนะคะอ่ะเดี๋ยวจะแจกให้แล้วก็ออกมาแปะให้ถูกต้องร่วมกันอ่ะลองเปิดดูนะคะลองอ่านดูว่าไอ้ตัวผลงานชิ้นนี้เนี่ยมันเป็นของพระมหากษัตริย์พระองค์ไหนอ่ะลองออกมาแปะดูนะคะใช้เวลาสักประมาณสองนาทีจะมีกษัตริย์อยู่เก้าพระองค์ที่เราเรียนวันนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับผลงานว่ากษัตริย์แต่ละองค์เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างอ่าจะมีพ่อขุนศรีธราธิปพ่อขุนรามคำแหงพญาลิไทย พระเจ้าอู่ทอง พระศรีสุริโยไทย ของพระศรีสุริโยไทยเนี่ยจะใบ้ง่ายนิดนึงนะคะ แล้วก็มีพระบรมไตรโลกนาถ พระนเรศวร พระนารายณ์ แล้วก็พระเจ้าตากสินอ่ะลองออกมาแปะดูซิว่าเราทายถูกหรือเปล่าว่าผลงานนี้เป็นของกษัตริย์พระองค์ไหนอ่ะลองดูนะคะแปะเลยค่ะ ถูกหรือเปล่าอ่าพระเจ้าอู่ทองอ่าเจ้าขุนสนมอ่ะคนกลุ่มอื่นกลุ่มอื่นออกมาแปะได้เลยค่ะได้คำว่าอะไรกันบ้างพระนเรศวรมีการทำสงครามที่เด่นๆอะไรบ้างหรือเปล่า ลองทายจากในแผ่นการ์ดของเราดูนะคะ ใครแต่งจินดามณีหรือว่ามีใครปฏิรูปการปกครองอะไรอย่างนี้ พ่อขุนศรีธราทิตเนี่ยเป็นคนก่อตั้งราชวงศ์อะไร พระเจ้าตากสินตั้งราชวงศ์อะไร ประมาณนี้อ่าพระนเรศวรทำยุทธหัตถีใช่ไหมคะอ่าโอเคถูกต้องพระศรีสุริโยไทยก็จะเป็นอาสันติเหลืออยู่ห้าพระองค์อ่ะลองมาแปลดูซิว่าเราถูกหรือเปล่าข้างหลัง เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่ากษัตริย์แต่ละพระองค์เนี่ย มีการสร้างสรรค์ชาติไทยหรือว่าสร้างผลงานไว้อย่างไรกันบ้าง เริ่มจากพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์เนี่ยชื่อเดิมชื่อว่าไงนะ ชื่อว่า อ่ะพ่อขุนรามคำแหงนะคะ พระองค์เนี่ยมีบทบาทสำคัญในการสร้างอาณาจักรหนึ่งที่ชื่อว่าอาณาจักรสุโขทัยแล้วก็ราชวงศ์พระร่วงนะคะ อันมาจากเหตุการณ์ที่พระองค์เนี่ยร่วมมือกับสหายที่ชื่อว่าพ่อขุนผาเมือง ในการขับไล่ขอมสปะโสนำโฮงนะคะ ออกไปจากบริเวณที่เป็นสุโขทัยเดิม จากนั้นเนี่ยก็มีการรวบรวมไพร่พลแล้วก็ตั้งอาณาจักรขึ้นมา ชื่อว่าอาณาจักรสุโขทัยแล้วก็มีการสถาปนาราชวงศ์พระร่วงนะคะ ถือว่าพระองค์เนี่ยเป็นปฐมกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่มีบทบาทในการเริ่มสร้างสรรค์ชาติขึ้นมานะคะ บุคคลที่สองพ่อขุนรามคำแหงอ่ะพ่อขุนรามคำแหงมีผลงานที่เด่นๆอะไรบ้าง พ่อขุนรามคำแหงทำอะไรไว้บ้าง จากใน การคำใบ้ พ่อขุนรามคำแหงใครสร้างนาฬิกาปลุกก็คือพระองค์เนี่ยมีบทบาทในการทำยุทธหัตถีนะคะ ในสมัยนั้นเนี่ยก็จะมีเหมือนกับเป็นกลุ่มขอมที่ชื่อว่ากลุ่มสามชน ซึ่งเป็นเจ้าเมืองชองนะคะ มาทำการรุกรานอาณาจักรสุโขทัยซึ่งพระองค์เนี่ยก็มีการสู้รบจนสามารถที่ชนะไปได้ แล้วก็มีผลงานที่สำคัญสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าลายสือไทยอ่ะลายสือไทยคืออะไรมีใครรู้บ้าง ข้างหลังลายสือไทยคืออะไร อักษรไทยใช่ไหมคะ ซึ่งก็คือเป็นอักษรโบราณที่เรามีการดัดแปลงมาจากภาษาขอมแล้วก็ภาษามอญทำให้เราเนี่ยมีตัวอักษรใช้จนถึงปัจจุบันนะคะ แล้วก็เป็นการแสดงออกว่าเออเราเนี่ยเป็นอิสระจากอำนาจของขอม เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเรามีการใช้ภาษาขอมใช่ไหมคะ หลังจากที่เอ่อเหมือนกับหลุดพ้นจากขอมได้แล้ว เราก็เลยมีการสร้างตัวอักษรขึ้นมา เราถึงใช้ตัวอักษรที่ชื่อว่าลายสือไทยเนี่ยในการจดบันทึกข้อมูลทางประวัติศาสตร์ ลงในศิลาจารึกหลักที่เท่าไหร่ในสมัยพ่อขุนรามคำแหง หลักที่ หลักที่หนึ่งนะคะ แล้วก็พระองค์เนี่ยมีการวางรากฐานทางศาสนา โดยรับศาสนามาจากอาณาจักรตามพระลิงคือนิกายเถรวาทนะคะ แล้วก็มีการวางรูปแบบการปกครองที่สำคัญก็คือพ่อปกครองลูก พ่อปกครองลูกเป็นยังไงบ้าง อ่ะข้างหลังรูปแบบการปกครองแบบพ่อปกครองลูกเป็นยังไง พ่อปกครองลูกเป็นยังไงข้างหลัง มีมีอะไรคะ ฮะ อ่าก็คือเป็นรูปแบบการปกครองที่กษั กับประชาชนเนี่ยมีความใกล้ชิดกัน กษัตริย์จะเปรียบเสมือนพ่อที่ปกครองเหล่าราษฎรซึ่งก็คือลูก อ่ะโอเค จากการที่เราได้ฟังมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นการสรุปว่ากษัตริย์แต่ละพระองค์เนี่ยทรงมีบทบาทในการสร้างสรรค์ชาติขึ้นมาอย่างไรบ้าง โดยเป็นการบอกว่ากษัตริย์แต่ละพระองค์เนี่ยมีผลงานอะไร เราจะเห็นได้ว่ากษัตริย์แต่ละพระองค์เนี่ยก็จะมีบทบาทในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม เช่น มีการพัฒนาชาติโดยการปรับเปลี่ยนรูปแบบการปกครอง หรือมีการนำสร้างตัวอักษรหรือแบบเรียนใช่ไหมคะ เพื่อให้คนไทยเนี่ยสามารถที่จะอ่านออกเขียนได้ มีความรู้แล้วก็พัฒนาชาติบ้านเมืองขึ้น แล้วก็มีการเหมือนกับประกาศอิสรภาพสร้างความแข็งแกร่งของตนเองของบ้านเมืองโดยการสู้กับศึกสงคราม จากการเข้ามาคุกคามของชาติบริเวณใกล้เคียงใช่ไหมคะเราจะเห็นได้ว่ากษัตริย์ต่างๆเนี่ยเสมือนกับเป็นผู้นำในการสร้างชาติขึ้นมา แต่ว่าก็ต้องอาศัยความร่วมมือของคนในอาณาจักรร่วมด้วยนะคะ ต่อมาครูจะให้เลือกพระมหากษัตริย์หนึ่งในเก้าพระองค์นี้ที่เราชื่นชอบ พร้อมทั้งบอกเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงชื่นชอบหนึ่งในเก้าพระองค์นี้นะคะ โดยการเขียนชื่อกษัตริย์แล้วก็เหตุผลที่ชอบ จากนั้นก็มาแปะที่หน้ากระดานโอเคไหมคะ อ่ะ ต่อไปคนละหนึ่งแผ่นเลือกมาหนึ่งพระองค์ที่เราชื่นชอบนะคะพร้อมบอกเหตุผลว่าทำไมเราถึงชื่นชอบกษัตริย์พระองค์นี้ แล้วก็ไปแปะที่ใต้รูปของกษัตริย์แต่ละเลือกมาหนึ่งพระองค์ที่เราชื่นชอบนะคะพร้อมบอกเหตุผลว่าทำไมเราถึงชื่นชอบกษัตริย์พระองค์นี้ แล้วก็ไปแปะที่ใต้รูปของกษัตริย์แต่ละพระองค์ค่ะ อ่ะ คนละหนึ่งแผ่น